นี่วันนี้นะคะ ชุด Happy Meal ของเมด้าได้ของเล่นใหม่มาอีกแล้ว เดี๋ยวเราดูว่าเป็นอะไรข้างใน
ไม่ได้ชอบมาก
นี่เมด้า
อุ้ยไม่ได้สวยอยู่นะลูก
เป็นอะไรอ่ะ
เป็น นี
อุ้ย่เป็นสมุดเหรอดีไซเนอร์
ใช่
เป็นสมุด ข้างในเป็นอะไร
Convenient Designer อู้เอาไว้สำหรับ Convenient Designer อยู่นะอันนี้เอาไว้ให้เขียนชื่อ
อ่าเขียนชื่อ
ได้สมุดสวยนี่นี่หน้าแรก
อ๋อหน้าแรกเป็นแบบนี้
นี่เป็นไคด้า คาเฮโร อันนี้มาจากญี่ปุ่น
อ่า อืมไหนหน้าต่อไปเป็นยังไง
เนี่ยนี่ไง หน้าต่อไปก็จะเป็นอย่างนี้
โอ้ย น่ารักอ่ะ
หนูบัตรชุดไปแล้ว
ก็
Innovative Designer
ใช่ แล้วก็นี้ก็
หน้าต่อไปรีวิวมาเลย
หนูบัตรไม่ได้กินชุดเลย
โอเค เป็นประมาณนี้ หน้าต่อไป
หน้าต่อไป
อ่า
จะไม่มีสีอะไร ไม่มีสีอะไรให้
ให้อ่านให้อะไรแบบนี้หรือเปล่า
ใช่ใช่ให้อ่านใช่ครับ
ในเปิด เปิดให้ดูหน่อยว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง แต่ละหน้า ตัวเองวางไว้ทางด้านนี้เลย แล้วก็ค่อยๆเปิดไป อ่า มันจะได้ไม่เวียนหัว
นี่ไงได้เลย
เออ เห็นไหม
นี่ไงเห็นไหม
นี่ ประมาณนี้ เอ้ย มันก็ดีนะ แบบ
อืม
สำหรับก็เข้าใจแล้วว่าทำไมเด็กมันชอบเข้ามาในแม็ก
นะ
ก็มันซื้อชุดนี้แหละ หน้าสุดท้ายแล้วเหรอ
ใช่ ก็รวบรัดตัดตอนไปหน้าสุดท้ายเลยนี่ นี่ story ของดีไซเนอร์
อืม อ๋อ
อืม
ก็ดีอยู่นะ ให้อ่านให้อะไรให้เด็กฟังนะ คะ
I can be ใช่ไว้ให้อ่าน
นี
โอ่เคนะ อย่างน้อยเก็บสะสมได้
ใช่
นี่เป็นคอลเลคชันแม็ก
ใช่ ก็เรามาค่อนข้างบ่อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะรีวิวชุด Happy Meal ของ แม็ก ไปเรื่อยๆนะคะว่ามีอะไร
ทุกคอลเลคชัน
เออ คอลเลกชันที่แล้วไม่ได้ ไม่ได้ถ่ายไว้ให้ดูมัน
อืมนี่มาคอลเลคชันใหม่
มันจะเป็นแบบ เป็นสมุดแล้วก็มีให้ต่อเป็นเครื่องบินนะคะ
เครื่องบิน
เออเสียดายรอบที่แล้ว
รอบที่แล้วไม่ได้ต่อเป็นอะไรนะ รอบแรกไม่ได้ได้
เออ รอบที่แล้วเมด้าได้พวกกล้องถ่ายรูปกระดาษอะไรเนี้ย
อืม อ่ะนี่ให้ไม่ได้
นี่เมด้าชอบไหมคะ ชอบใช่ไหม
ชอบกินแม็กเลย
ไม่ คิดอะไรไม่ออก เมืองนี้ก็มาแม็ก
อืม
นี่ กินกับวิว วิวพันล้านเลยนะคะ ข้างหน้าที่เห็นนั้นก็จะเป็นฟาร์มหอยนางรมนะคะ นี่
เป็นเมืองเล็กๆน่าอยู่มากนะ
ใช่ เป็นเมืองที่น่าอยู่มากนะ Merimbula ใครไม่เคยมาก็ลองมาดูนะคะ มีนักท่องเที่ยวเยอะ feel คล้ายๆแบบ เอ่อ กระบี่ภูเก็ตอะไรแบบนี้ feel ประมาณนั้นเลย แต่กระบี่ภูเก็ตจะ
ยุ่งตลอดเวลา <laughs> busy ตลอดเวลา
ยุ่ง ยุ่งกว่าที่นี่แต่
อืม
feel ถ้าเปรียบเทียบให้ให้เปรียบเทียบก็เหมือนภูเก็ตกระบี่อะไรแบบนี้
ครับ
อ่า แต่ที่นี่แค่ไม่มีสถานบันเทิงมีอะไรแบบเนี้ย
อืม
เออ อาหารก็ไม่ได้เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนบ้านเราอะค่ะ โอ้โห มีเด็กหิวมากนะคะ ไม่ยอมรีวิวของเล่นเลย กินอย่างเดียว เมด้าจะชอบกินขนมปังของแม็กมากนะคะเพราะว่ามันนิ่ม
กินแต่แป้ง วันนั้นกินแต่แป้งปุ๊บแล้วโยนเนื้อทิ้ง
อืม อืม
เสียดายมาก
กินแป้งแล้วโยนเนื้อ <laughs> โอเคเมด้ากับ daddy bye bye หน่อยค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
เจอกันคลิปหน้า
แต่แต่ให้ แต่แต่คลิปนั้นนะคะ
ค่ะ
อย่าลืมอะไรลูก
กดไลค์กด subscribe ให้มินาด้วยนะคะ
เอ้ย เก่งจังเลย
อืม
นี่ ปิดท้ายไปด้วยรีวิวแบบเร็วๆนะคะ เดี๋ยวค่ะเมด้าแป๊บนึง ปิดท้ายไปด้วยการรีวิวแบบเร็วๆนะคะ อู้น่ารักอยู่อ่ะ สวยมากเลย ประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้ก็ลองไปแต่ละสาขา มันก็อาจจะมีชุด Happy Meal มี toy อะไรแบบเนี้ยแตกต่างกันไปนะคะ
ไม่แน่อาจจะเป็นคอลเลคชันเดียวกันแหละแต่เปลี่ยน
นี่
season
มี Big Dream ไปแล้ว
โอ้อยู่แหละ Crispy crispy and yum อ่ะนี่อันนี้ไว้ให้แบบนี้กินระวังมันจะไปแย่งของไม่ได้กินนะ โคตรร้อน พี่เบสไม่ให้กินลูก เรากินเอง มันจะแง่ไหมนะ แต่มันจะมากันเยอะเลยนะลูก เห็นไหมมันมานี่พอมามาเยอะเลย
อืม นี่คือน้ำได้ตกใจเสียงเบิร์ด
อืม
ตกใจเลย
เบอร์ดี้เบอร์ดี้
แล้วอีกกินหมดเลย
อืม
ได้กินหมดเลยแต่ดูใช่ป่ะ
เห็นไหม อร่อยใช่ไหมคะ อ่า นี่อีกนิดนึงเอาอีกไหม กินให้หมดค่อยๆกินเลย